ด็กเรามาดูโจทย์ข้อนี้กันต่อนะคะ สูตรการหาพื้นที่วงกลมเหมือนเดิม วงกลมภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะคะ circle อ่ารูปนี้ก็คือมาดูที่รูปวงกลมรูปนี้ อันนี้เขาเรียกเส้นอะไรคะ เส้นผ่านศูนย์กลางหรือรัศมีอ่าอันนี้คือเส้นรัศมี แสดงว่าโจทย์ข้อนี้ง่ายขึ้น เราไม่ต้องคิดอะไรแล้วเข้า เราสามารถแทนค่าในสูตรได้เลย แทนค่าในสูตรได้เลยคะ ค่าพายเท่ากับค่าประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด r เท่ากับ เจ็ด ค่าพายอยู่ที่ค่าประมาณนะคะ ใช้คำว่าค่าประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด อ่าสูตรของเราคือสูตรการหาพื้นที่วงกลมเท่ากับ พาย r กำลังสอง นักเรียนอย่าลืมนะคะ พาย r กำลังสองตัวนี้มาจาก r คูณ r อ่าแทนค่าในสูตรแล้ว เราแทนมาแล้วคือ r คือ เจ็ด ใส่สูตรได้เลย ยี่สิบสอง ส่วนด้วย เจ็ด คูณด้วย เจ็ด คือรัศมีคูณด้วย เจ็ด ก็คือรัศมีอีกหนึ่ง เจ็ด หารกันได้ไหมคะ หรือว่าตัดกันได้เลย เจ็ด หนึ่ง เจ็ดอ่าแสดงว่าสองค่านี้หมดไปก็จะเหลือแค่ ยี่สิบสอง คูณด้วย เจ็ด เป็น ยี่สิบสอง คูณ เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่ง ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คือ เจ็ด คูณ สอง สิบสี่ ทด หนึ่ง เจ็ด สอง สิบสี่ ตัวทดอีกหนึ่งเป็น สิบห้า ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ พื้นที่ของวงกลมรูปนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นักเรียนลองทำตามดูนะคะ สวัสดีค่ะ